จะช่วยผีให้ไปเกิด หรือกำลังพาตัวเองให้ตกต่ำไปพร้อมกัน สวัสดีครับพบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง ปิดคนเป็นเห็นคนตาย โดยคุณมู๋มิ้มนะครับ ได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง TheghostradioOfficial นะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปของเราช่องของเราเป็นครั้งแรก ก็ต้องบอกว่าช่องของเราเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญของเรื่องเล่าเรื่องผี นะครับ ว่าเรื่องเล่าแต่เรื่องเล่านั้นนะครับ ได้สะท้อนแง่คิดอะไรกลับมายังผู้ฟังอย่างเราบ้างนะครับ แล้วก็เอามาขยี้ประเด็นกัน และนอนเราเลี่ยงไม่ได้แล้วครับ ที่จะต้องพูดถึง เนื้อหาในบางส่วน แต่ถ้าใครไม่ชื่นชอบในการเปิดเผยในเนื้อหา ไม่ชอบการสปอยนะครับ ก็ลองไปฟังคลิปต้นฉบับ จากช่อง The Ghost Radio นะครับ ตามชื่อเรื่องนี้เลย ท่านจะเข้าใจในบริบทการนำเสนอ ของเราได้เข้าใจถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสสามารถรับฟังคร่าวๆได้นะครับ ก็ไปรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง การขยี้ประเด็นนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของเรื่องราวคร่าวๆเรื่องนี้นะครับว่า สั้นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องราวคร่าวๆเนี่ยคือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อคุณมู๋มิ้มนะครับ แล้วก็ป่านแล้วก็ก้อยเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนที่โรงแรมแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก แต่กลับต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่มันเกิดเหนือธรรมชาติ เมื่อก้อยฝันเห็นผีผู้หญิงสวมเดรสครับรัดรูปสีขาวมีแผล และที่สำคัญคือไส้ทะลัก ออกมานะครับ ก่อนจะพบว่าตัวเองไปนั่งอยู่ในอ่างน้ำโดยไม่รู้ตัว วันต่อมาป่านและก็มู๋มิ้มเห็นก้อยโขกหัวกับกระจก และมู๋มิ้มก็เห็นวิญญาณผู้หญิงกำลังควบคุมร่างของก้อยอยู่ คือเหตุการณ์เนี่ยมันลุกลามจนป่านเริ่มเห็นผี และมีแนวโน้มว่าจะถูกผีเข้าสิง ป่านพยายามช่วยผีหลายตนจนหมกมุ่นกับการเปิดตาที่สามไม่ยอมสวดมนต์ไม่เข้าวัด แล้วก็ถึงขั้นทำร้ายตัวเองในห้องที่เต็มไปด้วยเงาดำของวิญญาณ เมื่อแม่ของป่านเริ่มเจ็บป่วยอย่างไร้สาเหตุ ป่านจึงเริ่มรู้สึกผิดและตระหนักว่าการพยายามช่วยผีโดยไม่รู้วิธี ก็อาจกลายเป็นการนำภัยมาสู่คนที่รัก หลวงตาชี้ให้เห็นว่าเราควรช่วยเหลือในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และก็ ไม่ควรฝืนกรรมของใคร ปัจจุบันนี้ครับป่านยังคงเห็นผีอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้มากขึ้น พร้อมบทเรียนลึกซึ้งว่าการช่วยเหลือผู้อื่นต้องไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่ล้ำเส้นของกรรมนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญที่เราได้ฟังมานะครับ จากเรื่องเล่าตัวเต็มนะครับ แล้วก็จำแนกได้ 5 ข้อด้วยกันเนาะ โดยข้อแรกนะครับ ประเด็นสำคัญอย่างแรกนั่นก็คือเรื่องของ การช่วยเหลือผู้อื่นควรทำอย่างถูกวิธีและก็มีขอบเขต โดยไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน คือในตอนแรกนะป่านรู้สึกผิดและเสียใจที่ไม่เชื่อก้อยว่าโรงแรมมันมีเรื่องแปลกๆ เพราะเธอไม่มีเซนส์เห็นผีอะไรนะครับ แต่ทำให้เธอตัดสินใจอยากเห็นผีเพื่อที่จะได้เชื่อแล้วก็ช่วยได้ในภายหลัง แต่อย่างไรก็ตามการกระทำของป่านที่เกินขอบเขตไปถึงขั้นทำพิธี วิญญาณมาที่บ้านแล้วก็จดบันทึกความต้องการของผีทุกตนเพื่อจะช่วยทั้งหมด กลับนำมาซึ่งหายนะต่อตัวเธอเองและก็คนในครอบครัว หลวงตาท่านได้ให้ข้อคิดว่า เราช่วยเขาเราได้บุญ แต่เราต้องช่วยอย่างถูกวิธี ช่วยยังไงไม่ให้กระทบกับตัวเราเอง และบางอย่างไม่ว่าโยมจะเอาพระมาทั้งวัดก็ช่วยเขาไม่ได้ ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการช่วยเหลืออย่างมีสติ และก็รู้ขอบเขตนั่นเอง ต่อไปประเด็นที่2นะครับ พูดถึงเรื่องของ การไม่สามารถขัดขวางกรรมของใครได้ แล้วก็บางครั้งการช่วยที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรม หลวงตาสอนป่านว่าทุกสรรพสิ่ง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยย่อมมีเหตุและก็ปัจจัย เราเกิดมาพบกันเพราะกรรม แล้วก็ต้องจากกันก็เพราะกรรม เราไม่สามารถไปขัดขวางกรรมใครของใครได้ ท่านยังเสริมอีกว่าแม้ว่าเขาทุกข์เราเลยอยากช่วย แต่บางครั้งการช่วยที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยให้เขาได้เป็นไปตามกรรมของเขาเอง แง่คิดนี้ครับชี้ให้เห็นว่าการพยายามเข้าไปแทรกแซงชะตากรรมหรือกรรมของผู้อื่น รวมถึงวิญญาณเนี่ยนะครับ อาจนำผลที่ไม่คาดคิดและก็ไม่พึงประสงค์กลับมาสู่ตัวของผู้ที่ช่วยเองได้ เพราะการไปยุ่งกับกรรมของผู้อื่น ก็อาจทำให้ผู้ช่วยก็ต้องรับกรรมนั้นเอง ต่อไปประเด็นข้อที่3นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความสำคัญของการรักและดูแลตนเองก่อนการช่วยเหลือผู้อื่น คือพี่แจ็คครับได้สรุปไว้ว่าคนเรามันไม่สามารถที่จะแบกอะไรไว้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอก คนเราไม่ใช่ที่จะต้องเห็นแล้วช่วยอะไรได้ทุกอย่างและช่วยอะไรได้แต่ต้องอยู่ในพื้นฐานที่ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับ คือกรณีของป่านเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าการพยายามช่วยเหลือผีทุกตนโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อตนเองและครอบครัวก็ทำให้เธอผอมลงมากเพราะกินน้อยลงและก็นอนไม่หลับ แม่ของป่านเองยังต้องมาได้รับเคราะห์จากอาการบวมแดงที่ขาและก็เท้าอย่างรุนแรงซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าการไม่รักตัวเองและไม่ตั้งขอบเขตในการช่วยเหลือผู้อื่นก็อาจนำไปสู่ความเดือดร้อนที่เกินกว่าที่กำลังของเราจะสามารถแบกรับได้นะ ต่อไปประเด็นข้อที่4นะครับ การตั้งใจเปิดสัมผัสกับโลกวิญญาณโดยขาดความเข้าใจที่ถูกต้องก็อาจนำมาซึ่งอันตรายและผลกระทบที่รุนแรง ป่านตั้งใจที่จะเปิดตาที่3แล้วก็ทำพิธีผีเข้ามาในบ้านเพราะอยากช่วยวิญญาณทุกคนนะครับแต่ผลลัพธ์คือเธอกลับถูกวิญญาณเข้าสิงมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างมากเช่นไม่ยอมกินข้าวถ้าไม่มีจานข้าวอีกจานตั้งไว้ให้ผีกินพูดคนเดียวแล้วก็มีอาการชัก อาการเธอหนักขึ้นเรื่อยๆจนหลงลืมว่าใครเป็นเพื่อนหรือศัตรูและไม่สามารถแยกแยะระหว่างความเป็นจริงกับโลกวิญญาณได้แม้กระทั่งเมื่อเชอรี่ใช้ขวดน้ำมนต์ราดกระดาษ A4 ที่ป่านเขียนชื่อผีไว้ป่านก็ยังปกป้องวิญญาณโดยบอกว่ามึงอย่าไล่เขาเขาเป็นเพื่อนกูซึ่งแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่รุนแรงจากการเปิดตัวเองสู่โลกวิญญาณ โดยขาดความรู้และวิจารณญาณที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของความตายเป็นจุดสิ้นสุดของชีวิตในโลกนี้และก็การพยายามติดต่อกับผู้ล่วงลับด้วยวิธีการเสี่ยงเป็น ด้วยวิธีการที่มันเสี่ยงนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ พี่แจ็คและคุณมู๋มิ้มได้ย้ำเตือนนะครับว่าเขาตายแล้วอ่ะเขาจบจากโลกนี้แล้วอ่ะ เราไม่เห็นเขาอีกแล้วก็ได้ ใช้ชีวิตอยู่ต่อเพื่อเขาดีกว่าตามเขาไปนะ แล้วก็ยังกล่าวว่าความคิดที่ว่าลองตายไหมแล้วถ้าฟื้นเดี๋ยวก็เห็นหรือตายแล้วฟื้นผ่านความเป็นพันตายมาเนี่ยนั่นเป็นข้อมูลที่ผิดและก็เป็นสิ่งที่มีแค่ในหนังเท่านั้น การกระทำเช่นนั้นนะมันเป็นการเสี่ยงชีวิตโดยเปล่าประโยชน์เพราะโอกาสมันมีแต่แค่ครั้งเดียวแง่คิดเนี้ยมันเน้นย้ำถึงความจริงที่ว่าชีวิตมันมีความเปราะบางและก็มีค่าและก็ยึดติดกับผู้ล่วงลับจนพยายามเสี่ยงชีวิตเพื่อติดต่อกับพวกเขานั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง และควรที่จะไปโฟกัสกับการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดเพื่อตนเองและคนที่ยังที่มีชีวิตอยู่ที่รอเราอยู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นกับ 5 ประเด็นหลักๆของเราวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนถึง ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะครับ ทุกการ support ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ TikTok ผ่านทางช่อง Ghost Shock Story ทุกอย่างมันคือกำลังใจต่อทางช่องมากๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอยากให้ติดตามฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ